ให้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะ เป็นชุดเดทค่ะ พี่เป็นเดทผ้ายืดอุ่นเวฟตัวนี้ของเขานะ จะแต่งด้านหน้าเป็นลูกไม้แบบนี้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่งานจะเป็นคอวีนะคะ พี่ตัวนี้เป็นคอวีและงานป้ายอย่างดี พี่ดูแขนนะ ใส่สบายค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวนะ ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะ แล้วก็ชายนะพี่กระโปรงเราอัดพีชให้อย่างดี พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ด้านหน้านะคะ พี่แต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากแล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเหมือนเดิมนะ เนื้อลูกไม้คือสวยมากตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังค่ะพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมเลย ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะ ด้านหลังจะไม่มีซับในและผ้าไม่ผ้าไม่ต้องรีดนะคะ ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีด และชายกระโปรงเราอัดพีซสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าก็แต่งลูกไม้เนื้อดีแบบนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ พี่เป็นชุดเดทนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย พี่ดูทรงนะ feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ทรงสวยมากๆ รุ่นนี้ขอจัดโปรให้พี่นะ จากปกติ สองห้า แล้วลูกค่ะ วันนี้ขอให้โปรพี่พิเศษอีก ให้แค่ สองสามเก้า เท่านั้นพี่เอาไปแค่ สองสามเก้า หาไม่ได้แน่นอนลูกค้ากับงานตัวนี้นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ สวยๆแบบนี้เลยเดทนะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเอ็ด นิ้ว ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินตัวนี้บอกเลยทรงสวยมากๆ สีกรมค่ะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่ดูดีๆนะ ถ้าพี่จะเอาตัวนี้พี่พิมพ์ว่าฟ้าคามนะคะ ตัวนี้เขาจะสว่างกว่า ขอเรียกฟ้าคามนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่จะเป็นแดงเลือดหมูแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะ สองสามเก้า เท่านั้นพี่สวยมากๆนะคุ้มมากๆ แล้วพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะพี่ให้พี่พิเศษแค่ สองสามเก้า เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูทรงตัดพีซสวยๆแบบนี้ลูกไม้เนื้อนี้ และลูกไม้ไม่ได้ตัดชายตรงให้พี่พิเศษแค่ สองสามเก้า เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ และพี่ดูเนื้อซับในนะคะพี่ เนื้อหนาอย่างดีนะคะ พี่ซับในสีเดียวกับตัวลูกไม้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นแดงเลือดหมูนะคะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าคามนะคะ พี่